รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับเข้าสู่การประชันการถอดรหัสภาพที่ดูเดือดกันต่อครับมาถึงตรงนี้แชมป์ของเราถูกคุณเต้ยจ้วงเอาจ้วงเอาแบบเกือบหมดท่าถึงกลับต้องให้พี่อูนี่เรียกสติด้วยการลงอาคมกันอีกครั้งแต่จะได้ผลหรือไม่ไปชมกันต่อเลยครับ
มา หนึ่งพัน ตรงกลางใช่ไหมครับ
ครับ
มาครับเป็น สองพัน กับสองพยางค์
อืมมา
มาครับ ตอบว่า
อดทนครับ
มาถูกทางแล้วครับ อ้าว
ดีมาก
ของพี่อู๊ดดีจริง
หายใจได้ต่อ นะครับอดทนภาพแรกอ่างออ่างนะครับภาพสองเด็กดอเด็กก็คือใช้แต่อักษรหมดเลยภาพที่สามทอทหารภาพที่สี่ก็นอนหนู อดทนอดกลั้น แต่คราวนี้อยู่ที่ว่านะฮะคุณเต้ยเนี่ย จะมองว่า คุณกายตอนนี้เหมือนกับลูกหนูที่แบบว่าสิงโตแบบเหยียบหางไว้เปาะไปไหนไม่ได้เล่นกันก่อนหรือเปล่าหรือจะปิดจ็อบเลยตอนนี้ คุณมีอยู่หมื่นห้านะครับคุณเต้ยในคุณกายมีอยู่ สามพัน
ปิดจ็อบเลยครับ
ปิดจ็อบไม่รีรอ คุณกายครับ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ
คุณแค่ต้องทำแบบเมื่อกี้ให้ได้โฟกัส
ครับ ครับ
แล้วเอาเงินเข้ามา หกพัน ตรงกลางครับ หนึ่งพยางค์ สุดท้ายแล้วนะครับไม่มีโอกาสที่จะยืนตรงนี้ได้แล้วถ้าเกิดคุณไม่ได้ข้อนี้ ตัดภาพมาครับ สิบวินาที ทีมสตีลก็ยังมีโอกาสนะครับ
สี่สามสองหนึ่ง
จะกดไว้ก่อนไหม ตอบว่าหนึ่งพยางค์เท่านั้น
เอ่อ
ต้องตอบแล้วครับ
งานโอ้โห
หมดสิทธิ์แล้วนะครับสำหรับคุณกายน่าเสียดายแต่ตอนนี้ไปที่ทีมสตีลก่อนออกครับสตีล
ผมครับ
ตอบว่า
งานครับ
คุณเต้ยถ้าเป็นคุณเต้ยคุณเต้ยจะตอบว่าอะไรครับ
อะไรวะ
ตอบไม่ได้ครับพี่
ตอบไม่ได้งานถูกต้องเพราะแต่ละภาพนั้นเป็นภาพที่สื่อถึงงานทั้งนั้นเลย สี่งานแปลว่าอะไรครับ
ไล่
เท่ากับหนึ่งไร่ อันนี้ก็ สองชั้นเอง บางอันสามชั้นด้วยซ้ำคุณกายครับอย่างน้อยนะก็ได้ลิ้มรสของความเป็นแชมป์หนึ่งสมัยที่มีเงินเก็บเยอะ
ครับ
ที่สุด และก็ขอบคุณมากที่มาสร้างความสนุกให้กับพวกเรา และก็ต้องขอแสดงความยินดีให้กับพี่เต้ยกับแชมป์คนใหม่ครับ
ครับ
เห็นบอกว่าเฮ้ยอย่างน้อยวันนี้ก็ได้ค่ารถกลับบ้านละ
ครับผม
เฮ้ยกลับเฉยๆไม่ได้ถึงได้เงินไปเนี่ยเราก็ต้องเอาสุขภาพตามไปด้วย
ครับผม
ในขณะที่นั่งรถกลับก็นะครับผมแทะหลินจือมินไปนะครับผมอันนี้กินง่ายเพราะว่าเขาเป็นแคปซูลแบบว่านิ่มๆกินง่ายๆ
ครับผม อ่าครับ
นะครับผมกินได้ทุกคนสุขภาพดีด้วย
เฮีย ฮะเดี๋ยวขออนุญาตทำเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะฮะ
ครับผม
อ่าตอนนี้รายการออกอากาศประมาณวันธรรมดาเย็นๆนะฮะถ้าอาจารย์ดูอยู่อาจารย์ครับเดี๋ยวผมกลับไปเรียนเล่าหรือจะบินไปฝากครับ
อ่าแบ่งกันได้ของดีตอนนี้จะแบ่งกันขอบคุณมากครับคุณกายครับแสดงความยินดีด้วยกับเงินที่เก็บไว้ได้ทั้งหมด
ครับ หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับ
เย้ ตอนนี้เรามีหมื่นแปดละแชมป์สมัยแรก
ครับ
โอ้โหแชมป์แต่ละคนนี่พอปิดแชมป์สมัยแรกนี่เงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้คุณก็รวมแล้วก็คือปิดแชมป์สมัยแรกที่เงินสูงที่สุดละทุกคนตรงนี้ยี่สิบเอ็ดชีวิตที่อยู่บนแท่นสตีลทุกคนสามารถมีโอกาสเหมือนที่ครั้งหนึ่ง ใช่ไหมคุณเต้ยเคยมี
ครับ
แต่อย่าลืมนะครับกดปุ๊บต้องตอบตอบไม่ได้ กลับเลยเช่นเดียวกัน อ้าวมาพี่อุ๊ด
เหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือหลังคายังมีแสงอาทิตย์เหนือขี้หิตยังมีขี้กาก เหนือสากยังมีครกเหนือ
เดี๋ยวความสกปรกยังมี
ก็มีอูฐนี่ไงครับ
เอ อ
ตบมือกับความสกปรกของผมหน่อยครับ พอแล้วฮะแค่นี้ผมก็สกปรกพอแล้วฮะ เต้ยเตรียมตัวนะพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
แรนดอมครับพี่น้องครับ
โอ้
โอ้เจอพี่เก๋ด้วย
พี่เก๋ครับ โอ้โห อันนี้แหละที่เขาเรียกว่านิ่มๆแต่ต่อยโคตระหนัก ไม่มีอันไหนที่ ถอดรหัสไม่ได้แค่กดไม่ทันเขา อย่างเดียว แค่นั้นเอง พี่เก๋ครับตัวนี้ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อเป็นครูอยู่ครับ
บ้าสอนอะไรอยู่ถามได้ไหมครับ
สอนภาษาอังกฤษครับ
สอนภาษาอังกฤษด้วย ในฐานะที่เป็นครูนะครับ พูดจริง ดาวินชีเนี่ยเห็นเนี่ยที่สนุกสนุกกันมาถอดรหัสภาพอย่างเงี้ย ใช้สมองเยอะไหม
ใช้สมองเยอะแล้วก็แบบบางภาพมันก็ยากแล้วมันก็ ตัดสินใจลำบากในการตอบนะ
รีบเลยดีกว่าไหม
ครับ
ครับตรงนี้ครับผม สนุกสนานนะครับอ้าวเริ่มครับไป
แม่การเปิดฉากเชือดเฉือนกันของทั้งคู่ได้เริ่มขึ้นแล้วครับแต่ว่าใครจะตอบได้ก่อนนั้นช่วงหน้ารู้กัน สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลิ้นจือมิน เทสโก้โลตัส สถานีบริการน้ำมันพีที
เอาละเริ่มกันใหม่ แชมป์สมัยแรกนะครับผม พี่เต้ยเจอกับพี่เก๋คนละพันตรงกลาง ไปกันอย่างเร็วๆก่อนเพราะยังไม่มีอะไรต้องลุ้นมาก สามพยางค์ ดูรหัสภาพครับ สามพยางค์นะครับ แชมป์ครับ
อดิเรกครับ
อดิเรกถูกต้อง อดิเรกนะครับตัว เอ ก็เปรียบเสมือนอะหรือออ่างและพี่ตู้ดิเรกนะครับเอาตรงดิเรกมาก็อดิเรก รับไปเลย สองพัน เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ
ครับ
พี่เก๋แล้วครับ ได้เวลาแล้วครับผมอ้าวเท่าไหร่ดี
พี่เก๋
เอาสองพัน
เออ
สองพัน ก็ยังสวยอ่าสี่พัน
ก็ยังดี
ตรงกลาง กับรหัสภาพต่อไปนี้ที่มีสองพยางค์ ดูรหัสภาพครับ แชมป์ครับ
ไขมันครับ
ไขมันขันใหม่ถูกต้อง เริ่มมาแล้วผวนเผินเริ่มไม่เป็นปัญหาสำหรับแชมป์เต้ยนะครับผมบวกไปอีก สี่พัน นะครับผมเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ
ครับผมครับ
อ้าวกำลังไขมันอยู่ไม่ใช่กำลังไขมันอยู่โอ้ ดูเนี่ย
ขันไม้
ไข ขันไม่กำลังขันไม่อยู่เลยกลายเป็นไขมัน ตอนนี้เป็นสิทธิ์ของพี่เก๋อีกแล้วว่าจะสู้เท่าไหร่ครับ
สองพัน
สองพัน
สองพัน สองพัน
พี่เก๋จงเจริญ
มาถ้าได้ก็จะกลับเป็น เก้าพัน นะครับแต่ถ้าไม่ได้ ตามอยู่เยอะเลยทีเดียว สองพยางค์ครับ รหัสภาพมา สองพยางค์นะครับ
สี่สามสองหนึ่ง
เรียงตัวกอดอก
กอดอกครับ
สตีล คุณกบครับตอบว่า
นายกองครับ
ผิดครับ
โอ้ผมเลย
ครับ
กองกลางครับ
เกือบ
กองทัพ
ไม่ใช่
กองเสง
แล้วเขากองอะไรอยู่อ่ะ
กองผ้า
ชุดเป็นกลองชุด กองชุดเสื้อผ้ากองใหญ่ๆ เป็นกลองชุดอ้าวขอเสียงปรบมือให้กับพี่กบด้วยขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ โอเค Davinci ขอคืนมา สี่พัน นะครับทำให้พี่เก๋เหลือ ห้าพัน คุณเต้ยเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เมื่อกี้ไม่มีใครตอบ นะฮะ ก็ หนึ่งพัน ตรงกลางเป็น สองพัน ครับ ต่อไป สองพยางค์อีกแล้วครับ รหัสภาพครับ
สี่สามสอง
ได้ไหม
หนึ่งศูนย์
แบงค์อีกแล้วกอดอกครับทีมสตีล สตีล ไม่สตีล
โอ้โห
ลูกสุดท้ายคืออะไรฮะ
กระดูกหมู
ต้ม ต้มเลือดหมู
เล้งป่ะครับ
เล้งใช่ไหมแล้วอะไรที่มันจะ มาก่อนเล้งได้ที่จะให้ลงเล้งฮะเจเล้งถูกต้องครับผม
เจเล้งเจเล้ง
เจ กับโท ก็คือไม้โทสุดท้ายเล้ง ที่ร้านเจเล้งเองซึ่งอยู่แถวดอนเมืองเนี่ย เขาใช้เป็นไม้โทไม่ได้สะกดด้วยไม้ตรีนะครับแต่เขาใช้ไม้โทเพราะฉะนั้นก็เป็นคำเฉพาะซึ่งนะครับตรงกับที่เจเล้งสะกดที่ตึกของเขาก็ขอคืนเช่นเดิมนะครับอีก สองพัน ทำให้พี่เก๋เหลือ สี่พัน และก็ต้องลงกันอีกคนละพันเป็น สองพัน ตรงกลางครับ สองพยางค์อีกแล้วครับ ตัดภาพมาครับ
ดูเหมือนว่าคุณเก๋นี่จะไม่สันทัดกับคำสองพยางค์เลยนะครับเนี่ยแล้วรหัสภาพต่อไปนี้คุณเก๋จะตอบได้หรือไม่เดี๋ยวกลับมาครับ สนับสนุนโดยสุกี้ เอ็ม เค คูไลโพเบลสเปย์บายโดนัท เพนกวินซิมประหยัด
สองพยางค์อีกแล้วครับ ตัดภาพมาครับ ดูรหัสภาพกันดีๆนะครับสองพยางค์เท่านั้น ไม่ยากครับ ใช่ครับ
กลมกล่อมหรือเปล่าครับ
กลมกล่อมถูกต้องครับ ภาพแรกนะฮะชัดเจนนะฮะเป็นลูกบอลนะฮะหรือว่าจะเป็นวงกลมภาพที่สองเป็นภาพวาดที่คุณแม่กำลังกล่อมให้ลูกนอน
กลม
กลมกล่อมชัดเจนได้กลับอีก สองพัน กลับมาเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับแชมป์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คราวนี้พี่เก๋ครับ คุณมีอยู่ สามพัน ที่จะต้องวางหมากวางแผนแล้วว่าจะเรียกกลับคืนมายังไง สู้เท่าไหร่
สองพัน
สองพัน
โอ้พี่เก๋โหด
อ้าวมา สองพัน เป็น สี่พัน ตรงกลางและถ้าได้กลับไป ก็จะขึ้นมาเป็น ห้าพัน ต่อ เก้าพัน ให้ทายกี่พยางค์
สามพยางค์ สองพยางค์อ๋อ
สองแล้ว
สองอีกแล้ว อ่ะวางมือที่โพเดียมให้มั่นนะครับ ตัดภาพครับ ไม่ยากไม่ยากยิ่งคนอยู่ไกลๆพวกทีมสตีลน่าจะเห็นชัดกว่านะครับ สิบวินาทีแล้วนะฮะเตรียมตัวได้ไหมครับ คุณเต้ยคุณเก๋
สี่
สาม
สองหนึ่งศูนย์
น่าเสียดายอ้าวกอดอกครับทีมสตีล สตีล เบอร์สิบเอ็ดครับคุณ
แมทธิวครับ
คุณแมทธิวครับ
หมูยอ
หมูยอหมอยูถูกต้องครับ
อ๋อใช่เออ
ภาพแรกนะครับผมก็คือชัดเจนคุณหมอแน่นอนที่กำลังกลับรถอยู่นั่นก็คือยูเทิร์นหมอยู
หมูยอ
หมูยอ ทำให้พี่เก๋ของเราเหลือ หนึ่งพัน สุดท้ายครับยังไงก็ต้องขออนุญาตนะพี่เก๋นะ ขอไหว้ครูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม ขออนุญาตครับผมอ่ะ สองพัน ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของคุณเก๋หรือเปล่า อ่ะให้ถ่าย <laughs> สองพยางค์ วันนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ โหดร้ายนิดหนึ่ง และนี่จะเป็นโอกาสสุดท้ายของคุณเก๋หรือเปล่า รหัสภาพมา สองพยางค์นะครับ ดูดีๆครับ ได้ครับ
เนปาลครับ
เนปาล แชมป์สมัยที่สองครับ โอ้โห ภาพแรกนะครับพี่เนนะฮะเนวัดดาว นะครับและภาพที่สองนะฮะผู้หญิงสวยเชียวแต่เห็นไหมฮะปื้ดๆดำตรงนี้มันคือปานนะครับที่อยู่ใต้ตาของเขา เนปาน สองภาพนะครับคำตอบอยู่ในภาพทั้งสองภาพเลยเสียดายจริงๆพี่เก๋
ไม่เป็นไร
นะครับผมตอนแรกนึกว่าต้องแบบว่าตัวเก่งแต่ว่าอาจจะเป็นจังหวะเรื่องภาพนะฮะ ที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ล็อตภาพนะครับที่เราต้องมานั่งถอดรหัสที่ออกมาแต่ละอันแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องขอบคุณมากจริงๆได้ไปเท่าไหร่ครับที่เราสตีลไปครับ
ครับ สี่พันมั้งครับ
ก็ยังได้ สี่พัน ครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่เก๋และแสดงความยินดีให้กับคุณเต้ยครับ ครับ น่าเสียดายจริงต้องบอกเลยว่า ผิดคาด มากๆด้วยจังหวะนะฮะด้วยล็อตภาพนะฮะ ที่ออกมาแต่ไม่เป็นไรยังไงก็ได้สะสมไปจากการสตีลเป็น
สี่พัน
สี่พัน บาทครับผม และนี่ครับเป็นอาจารย์นะฮะก็ต้องใช้สมองใช้แรงเยอะก็ฝากไว้ด้วยครับผมลิ้นจีมินนะครับไว้บำรุงร่างกายให้พร้อมสำหรับงานทุกวันขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ่ะ สมัยที่สองแบบงงๆนิดนึง
ครับ
ดูเมื่อกี้เนี่ยนะฮะภาพรหัสภาพที่ออกมาแต่ละชุดตัดกำลังคุณเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ดูแบบ
เวอร์เวอร์เหมือนกันพี่
เฮ้ย เวอร์เหมือนกันแต่เวอร์ไปเวอร์มาก็มีอยู่ สองหมื่น ปลายๆแล้วล่ะครับตอนนี้
ครับ
อ่ะ คุณนุชครับ ตอนนี้ทุกคน เหมือนจะโดนฆ่าโดยล็อตภาพเมื่อสักครู่นี้ทั้งนั้นเลย
คุณนี่เป็นเครื่องจักรสังหารอย่างดีเลยนะครับ แต่คุณไม่ต้องกลัวผมผลิตคนไปกำจัดคุณได้อยู่แล้ว
คุณผลิตด้วยตัวคุณเองเลยเหรอครับคุณนุช
เขาผลิตมาส่งให้ผมทีนึง ผมผมเป็นพ่อค้าคนกลาง
โอเค อ้าวมาคุณคิดว่าใครจะมาล้มแชมป์ได้
ผม
ที่จะมีสติและไหวพริบพอที่จะถอดรหัสภาพ
คนที่ผมจะส่งไปต่อไปนี้นั้นต้องมี
ใส่แว่นหรือไม่ใส่แว่น
เมื่อกี้ใส่ไปแล้วแต่นี้ไม่ใส่
เออแล้วเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
อ่า เออ
ผู้หญิงเท่านั้น
มา
คุณอยากรู้แล้วใช่ไหม แลนซาดอม แค่ภาษาอังกฤษผมเป๊ะ แลนซาดอม
พรุ่งนี้เรากลับมาลุ้นกันต่อครับว่าใครจะได้ออกมาถอดรหัสแข่งกับแชมป์อย่างคุณเต้ยพบกันเวลาเดิม สิบเจ็ดนาฬิกาใน Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันพีทีค่ะ เราจะไปตามหาผู้โชคดีได้เติมน้ำมันฟรีๆตามไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ นี่เติมน้ำมันอะไรไปเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวเติมห้าร้อยครับ
ค่ะ เติมน้ำมันอะไรคะ
เก้าหนึ่งครับ
เก้าหนึ่งอยากเติมน้ำมันฟรีๆไหมคะ ภาพชุดนี้นะคะ มีสามพยางค์ค่ะ อ่ะยี่สิบวินาที เริ่มค่ะ อ่ะดูได้ค่ะ ขยายดูได้ค่ะ รูปนี้เป็นรูปอะไรเอ่ยโอ้
หอยหอยทองครับ
เฮ้ยไม่ถูกค่ะ ไม่ถูกเลย
เห็ดเห็ดใช่ไหม
เห็ดอะไรคะ เห็ดอะไร เห็ด
เห็ดเข็มแหลม
เห็ดเข็มแหลมไม่ถูกค่ะ ไม่ถูก ไม่มีเห็ดเข็มแหลมในโลกเลย เห็ดอะไร เห็ดอะไร เห็ดอะไรแล้วนี่อะไรคะ
เข็มทองเห็ดเข็มทองวะ
เห็ดเข็มทองถูกต้องค่ะ เย้ ถ้าอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ เจอกันที่ปั๊มพีทีทั่วประเทศค่ะ บ๊ายบาย